มาแล้วค่ะมาแล้ววันที่เจ็ดวันนี้ตื่นสายนะคะ วันเสาร์รู้สึกเหมือนจะต้องเป็นวันหยุดอะไรประมาณนี้ทั้งที่ไม่ได้ทำงานรับราชการอะไรกับเขาก็อยู่บ้านทุกวันอยู่แล้ว <laughs> ตื่นสายนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่นั่นแหละกับมาร์คอัพฉ่ำวาววันที่เจ็ดนะคะ ทากันเลย เมื่อวานก็เข้าไปฟังประชุมมา บอสแป้งก็มาเล่าเรื่องชีวิตของบอสนั่นแหละแบบรู้สึกเป็นผู้หญิงที่มีความพยายามไม่ยอมแพ้ ต่อสู้ไม่ยอมแพ้อะไรประมาณนี้แหละ ฟังแล้วก็ได้แรงบันดาลใจ แต่เราจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ แต่ตอนนี้ เทรนด์มันมาแล้วนะคะในในบอสบอสมาทำตลาดใน TikTok ไง แล้วมันก็แบบดังปังมากเลยนะคะ เราก็ต้องอาศัยช่วงนี้แหละน้ำขึ้นต้องรีบตักนะคะ น้ำขึ้นต้องรีบตัก เหมือนมีคนโฆษณาให้เราแล้วอะเราก็แค่ตามกระแสไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าไม่มีโฆษณาไม่ดังไม่อะไรเลย เราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นกว่าจะโฆษณากว่าคนจะเชื่อถืออะไรอย่างนี้มันนานนะคะ แต่อันนี้คือเขาดังแล้วเขาปังแล้วนะคะ เราก็แค่เกาะกระแสไป ตามเขาไปค่ะ ตอนแรกป้าก็สงสัยอยู่นะ แบบว่ามันป้าเคยซื้อแต่แบบหลักสามสี่ร้อยขึ้นไปอะส่วนใหญ่มันจะแพงมันจะเกินไง อันนี้เก้าสิบเก้าบาทมันจะใช่เหรอ พอไปฟังบอสแป้งท่านก็ถ่ายรูป โรงงานผลิตอะไรมาให้ดูนะคะ แล้วก็เราก็มานั่งคิดตามวิธีที่ ท่านอธิบายไว้นะคะ ก็คือ ถ้าไปขายในห้างใช่ไหมมันก็จะมีค่าค่าเช่าห้างค่าเปิดร้านบูธนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะมันก็มีมันค่าใช้จ่ายตรงนั้นค่อนข้างแพงนะห้างสรรพสินค้าค่อนข้างแพงนะคะของที่อยู่บนห้างถึงต้องแพงตามไปด้วยเพราะค่าเช่ามันแพงไงนั่นแหละตัดตรงนั้นออกไปนะคะมันจะเป็นระบบขายตรงซิงเกิลเลยจากโรงงานมาถึงคนมาถึงมาถึงแม่ขายเราแล้วก็ตรงมาถึงลูกขายเลยมันโดยตรงไงมันตรงลงมาเออมันเหมือนแต่ก่อนที่ชาวนาขายข้าวไม่ได้กำไรนั่นแหละเหมือนกันเลยเพราะว่าต้องผ่านโรงสีผ่านพ่อค้าคนกลางใช่ไหมคะกว่าจะมาถึงผู้บริโภคเดี๋ยวนี้ข้าวก็เข้ามาขายแบบขายตรงแล้วนะก็เข้ามาขายใน TikTok อย่างนี้แหละแล้วก็มีข้าวข้าวนี่นะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่ของพี่อิงตรีนะหุงหอมก็เข้ามาขายในนี้นะคะใครสนใจก็ลองไปดูนะข้าวพี่อิงตรีนะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่ เอาเวลาพูดมันจะชอบไหลแบบนี้ต้องเข้าใจป้านะป้าเป็นคนแบบไม่มีสคริปต์อยากพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละป้าก็มานั่งคิดว่าทำไมครีมมันถูกทำไมครีมมันถูกก็คือมันตัดค่าการตลาดตรงนี้ออกไปนะคะถ้าเกิดไปวางในห้างมันก็จะมีค่าเช่าตรงนี้ค่าเช่าป้าว่ามันจะแพงกว่าค่าต้นทุนครีมซะอีกนะเพราะว่ามันมันเหมือนเป็นการกระจายไงเขาห้างเขามีพื้นที่มีอะไรแล้วก็มีคนมาเดินแล้วเหมือนเราเอาของที่ไม่มีคนรู้จักไปวางกลางตลาดเราก็ต้องเสียค่าตลาดแบบนั้นแหละค่ะทีนี้อันนี้ ส่งตรงออกจากโรงงานปั๊บก็มาตรงจากแม่เราแม่เราก็มาส่งส่งส่งต่อให้ลูกกระจายใช้คนกระจายไงพอใช้คนกระจาย ตรงส่วนที่จะต้องไปจ่ายให้กับค่าการตลาดนะนะก็มาส่งต่อให้กับคนเหมือนเราร่วมกันผลิตแล้วก็ซื้อของของเราใช้กันเองอะไรประมาณนั้นแหละค่ะอันนี้ก็ วันที่เจ็ดแล้วนะคะป้าว่ามันมันสะดวกสำหรับคนทำงานนะคนสาวทำงานออฟฟิศบางทีเราอยากนอนตื่นสายๆไงเราต้องเสียเวลามาแต่งหน้าเนี่ยครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอยากออกจากห้องน้ำปุ๊บเราก็ป้ายปื๊ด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 เสร็จเลยทาลิปนิดนึงก็ออกจากบ้านได้เลยอย่างเงี้ยนะคะคือมันเนียนเลยมันเรียบเนียนเลยนะคะหรือไม่ก็จะพกแป้งตลับไว้ตบอีกทีนึงก็แล้วแต่นะคะแต่ป้าว่ามันมันเนียนแล้วนะมันเนียนแล้วนะคะก็จะเป็นครีมบำรุง ครีมบำรุงผิวกันแดดให้เราในตัวเลย มีครีมบำรุงผิวมีกันแดดแล้วก็รองพื้นให้เราเลยรองพื้นให้เสร็จสรรพก็เหลือแต่แป้งพับส่วนใหญ่ผู้หญิงจะพกแป้งพับอยู่แล้วนะคะ ก็ไปตบเพิ่มเหงื่อออกซับๆหน่อยก็ตบเพิ่มก็แล้วแต่นะคะ ใครสนใจก็ทักมาหลังบ้านนะคะ ราคาสมาชิก สามร้อยห้าสิบ แนะนำให้เป็นราคาสมาชิกนะคะ เพราะว่ากระปุกหนึ่งเนี่ยเราใช้ ถ้าเราใช้ดีใช่ไหมก็พี่เอาไปกระปุกนึงน้องเอาไปกระปุกนึงพอเพื่อนเห็นก็เอาไปกระปุกนึงอะไรเงี้ยมันก็จะหมดเอ่อต้องมีต้องมีไว้เป็นราคาสมาชิกเลย คือเราจะได้มีเราจะได้เป็นตัวแทนเลย ถ้าเราซื้อกระปุกเดียวมันไม่ได้เป็นตัวแทนนะคะ คือพอซื้อได้ใช้ด้วย แล้วก็ได้เป็นตัวแทนด้วยเผื่อใครถามอย่างเงี้ยเราก็ได้ เสนอมีข้อเสนอไง ก็จะเป็น เหมือนเราก็มีรายได้ด้วยเราเสนอไปของดีเขาก็มีรายได้ของเขาด้วยเพราะว่าตรงส่วนที่เรารายได้ของเราก็มาจากค่าการตลาดที่ป้าพูดให้ฟังนี่แหละค่ะใครสนใจก็ลองทักมานะคะแล้วเจอกันใหม่วันที่แปดค่ะสวัสดีค่ะ